สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมออฟนะครับ จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำหมวกนะครับ ด้วยเครื่องรีดหมวกแล้วก็เป็นงานพิมพ์ DTF นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเครื่องรีดหมวกครับ ผมก็จะเอาหมวกลงไปใส่เข้าไปในเครื่องนะครับ แล้วก็วางแผ่น DTF ทับลงไปในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นก็กดลงไปนะครับ ด้วยแรงกดแล้วก็ความร้อนประมาณ 150 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็เวลา 15 วินาทีนะครับ 15 วินาทีหรือ 20 วินาทีก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็รอให้มันเย็นตัวนะครับ แล้วก็ค่อยลอกแผ่นพิมพ์ออกมาแบบนี้นะครับ ค่อยๆลอกนะครับ นี่นะฮะ ก็จะสวยงามนะครับ สีหมึกก็จะไปติดอยู่บนเนื้อผ้าของหมวกนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ง่ายๆนะครับ เครื่องรีดหมวกตัวนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะ สนใจหรือว่าอยากรู้เทคนิคอื่นๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ